เงินเดือน 15,000 มาทางนี้ ขับโฉมป้ายแดงฟรีดาวน์ผ่อนสบายๆได้เลยค่ะ ช่วงล่างดี ออปชั่นเยอะต้องคันนี้เลยค่ะ Toyota Yaris Ativ 1.2 เป็นตัวพรีเมียมเลยนะคะ ปี 2023 เลยค่ะ ออกไปเหมือนได้ขับป้ายแดงเลยนะคะ ทรงสวยหรูดูสปอร์ตมากๆค่ะ ล้อเดิมจากโรงงานเลยนะคะ ด้านท้ายบอกเลยว่าได้เซ็นเซอร์มาทั้งหมด 4 ตำแหน่งเลยนะคะ ไฟท้ายโฉบเฉี่ยวไม่เหมือนใครค่ะ ในส่วนภายในคันนี้นะคะ คุมโทนมาเลยค่ะ สีดำตัดสีน้ำตาลดู luxury มากๆ หน้าจอ touch screen เลยนะคะ เครื่องเสียงปกติดีค่ะ คันนี้ได้ระบบ safety มาพร้อมกล้องมองหลัง 360 องศาเลยนะคะ เกียร์ระบบแบบออโต้และเบรกมือไฟฟ้านะคะ ปุ่ม push start มาพร้อมนะคะ ไมล์แท้เลยเพียง 30,000 กิโลเท่านั้นเอง พวงมาลัยได้เป็นแบบ multifunction เลยค่ะ มาพร้อมเบาะหนังหรูๆเลยนะคะ ออปชั่นคุ้มเกินราคาแถมฟรีดาวน์ฟรีค่าดำเนินการทุกขั้นตอน ผ่อนเริ่มต้นเพียง 8,000 ตลอดอายุสัญญา หากสนใจคอมเมนต์ฝากชื่อเบอร์โทรใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ จองเพียง 199 บาทเท่านั้น หรือโทรสอบถามที่เบอร์ 092-447-8888 และ 098-464-4363 แล้วพบกันที่โชว์รูมกอริลล่าคาร์ค่ะ